สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้มีที่ดินถูกกว่าราคาประเมินมานำเสนอนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา ถมแล้วทั้งแปลงนะคะ ล้อมรั้วใกล้โลตัสรังสิตคลองเจ็ดนะคะ ในหมู่บ้านธัญพรหนึ่งนะคะ จังหวัดปทุมธานี ราคาประเมินของที่ดินแปลงนี้นะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ แต่เราตั้งขายอยู่ที่ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อยสิบแปด บาทนะคะ หรือว่าทั้งแปลงนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ ค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินออกฝ่ายละครึ่งนะคะ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ รายละเอียดของที่ดินนะคะ ที่ดินมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา ถมแล้วล้อมรั้วนะคะ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบเอ็ด เมตร ลึก สิบหก เมตรนะคะ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ หันหน้าด้านทิศตะวันตก มีเพื่อนบ้านน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ การเดินทางสะดวกนะคะ จากปากซอยหรือทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร จากโรงเรียนปิยวัฒนศาสตร์ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ตลาด เอ ที คลองแปด ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร เซเว่นอีเลฟเว่น พฤกษาหนึ่ง ประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตร โลตัสรังสิต คลองเจ็ด ประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร สำนักงานเทศบาลตำบลธัญบุรีนะคะ ห้าจุดสอง กิโลเมตร ดูโฮม หกจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในซอยหมู่บ้านธัญพรหนึ่งนะคะ ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่อ้อมแอมที่ดินนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง นะคะ หรือว่าจะในเพจ เฟซบุ๊ก อ้อมแอมที่ดินนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ